ที่นี่แหละบ้านร้างในตำนาน
เย่มาถึงแล้วปังงั้นเรากลับกันเถอะ
เดี๋ยวจะรีบไปไหน
อ๋อแม่โทรมาเรียกให้ไปกินข้าวเย็น
ชมพู่เมื่อกี้นี้ว่าแม่โทรมาน้ำเสียงมันสูงกว่าปกติแสดงว่าเธอโกหก
โหเธอรู้ได้ไงอะน้อย
ฉันอ่านหนังสือร่างกายไม่เคยโกหกของโจนาวาโร่
ว้าว
ก็ได้ก็ฉันกลัวนี่แค่มันเขียนเรื่องความเรื่องวันหยุดของฉันไม่เห็นต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงเลย
นั่นนะมันเรียงความธรรมดาเรียงความของพวกเรานั้นต้องวิเศษ
ใช่ต้องตื่นเต้นท้าทายแค่พูดเดียวก็สั่นแล้ว
แล้วเราไปดำน้ำทะเลกันไหมน้อย ตื่นเต้นเหมือนกันเนอะ
No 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 มันเชยไปแล้วมันต้องแบบนี้แหละบ้านผีสิง
ปะงั้นเราไปเลยกันเลย
เย้
ดีนะฉันเปลี่ยนใจกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
หมอ
ข้างนอกว่าน่ากลัวแล้วข้างในวังเวงกว่าอีก
ใช่แบบนี้มีผีแน่ๆเลย
ไม่ตลกนะไอแอนหัวใจจะวาย
นั่นสิแล้วแกไปเอามงกุฎกับสายสะพายของใครมาเล่นอีกเนี่ย
ของคนนี้ปะ
ใช่ เหมือนเป๊ะเลย
นางสาวสวยสยามปี สองพันสี่ร้อย โอ้โห นานจัง
ไม่เท่าไหร่นะแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดปีที่แล้วเอง
เขาน่าจะเป็นเจ้าของบ้านเก่านะ
ถ้าเกิดเขาเป็นเจ้าของบ้านเขาก็ต้องตายไปแล้วสิ
ชัวร์
คนหน้าตายอย่างเงี้ย ตายไปก็ดีละเขินอยู่ไปก็ใช้ชีวิตยาก
ทำไมอยู่ดีๆฟ้าร้องได้ยังไง เมื่อกี้นี้ยังไม่มีเขาเลย เพราะแกแหละปากเสีย
ช่วยไม่ได้ก็มันจริงนี่
พอได้แล้วใจแอนหยุดปากเสียได้แล้ว เฮ้ย
ตกใจอะไรแค่ไฟฉาย
รู้ว่าไฟฉายแต่จะเอาสองหน้าตัวเองทำไมล่ะเฮ้ย
ใช่น้อยส่งไปทางอื่นเถอะ เฮ้ย คนในรูปหายไป
ฉันอยู่นี่
ที่นี่น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ
ขอให้มันเป็นจริงๆเถอะ
เฮ้ย โอเค
โอ้ยอะไรจะปวดฉี่ตอนนี้ คนกำลังแอบพี่ไม่ใช่มาปวดส้วม
เอ้าแล้วใครมันจะไปควบคุมเวลาฉี่เขาเนี่ย
เอ้ย
งั้นรอนี่นะ
อย่าแอบดูนะโอเคฉันแบบดูแกหรอก เอ็น เอ็น
อะไร
เดี๋ยวก็รู้เองนะ ไปก่อนแหละ
น้อยอย่าแอบดู น้อย น้อย อย่าอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติด น้อย น้อย น้อย
ฉันไม่ได้ชื่อน้อย
เราชื่ออะไร
สวย
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ ถ้าจะใกล้ขนาดนี้สิงเลยไหม
ไม่อะ ฉันเลือก
งั้นถ้าไม่สิงเขาไปก่อนนะ
เดี๋ยว
อะไร
กดชักโครกด้วย
ฉันว่าที่นี่น่าจะปลอดภัยแล้วนะ
ฉันว่างั้นนะ เจี๊ยบดูนั่นสิ
โอ้โห
โห
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง ว้าวดูนี่สิ อ้าวชอบมาก เฮ้ยเจี๊ยบดูนั่นสิอะไร ใบเสร็จรับเงินค่าโกงการประกวด โหบอกกันตรงๆขนาดเนี้ยไม่กลัวคนอื่นเขาว่าบ้างไง
นั่นสิ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ต้องได้รางวัลจากการโกงนะสิ
แย่มาก
ฉันจะเอาหลักฐานนี้ไปฟ้องตำรวจ
แต่เขาตายไปแล้วนะจะให้ตำรวจมาจับผีเหรอ
ไม่รู้แหละจะเป็นผีหรือคน ทำผิดก็ต้องได้รับโทษ ไปกันเถอะ
โอ๊ย ฉันไม่เก็บนะ
ลึกซัดด้วย เฮ้ยสงสัยจะติดขาเตียง ปางั้นเราไปกันเถอะ
แล้วทำไมแกไม่บอกน้อยว่ามีผีอยู่ในห้องน้ำ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวก็รู้
ทุกคน ทุกคนดูนี่สิว่าฉันไปเจออะไรมา
ไป
ใบเสร็จ
เสร็จ เงินค่าโกงกัน
ไม่น่าล่ะหน้ายังกระตะตุ่มด้านจะเป็นนางสาวสวยสยามได้ยังไง
ปากเสียอีกแล้วนะ
เจี๊ยบเอาไงดี
ฉันจะไปแจ้งความให้โลกรู้ความจริงว่าป้าคนเนี้ยโกง ชมพูโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้ ฮัลโหล คุณตำรวจหนูจะแจ้งความว่าหนูโดนผีหลอกค่ะ
เฮ้ไอ้หนู ลุงไม่ได้มีเวลามาเล่นมากนักนะ นี่ต้องรีบไปจับโจรต่อด้วยเนี่ย แค่นี้นะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ทีนี้เอาไงดีอ่ะเจี๊ยบ
ถ้าจะจับผีก็ต้องเรียกหมอผี
อืม
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยเอง
ลุงเขารู้ได้ไงอะว่าพวกเราเจอผี
อะไรก็ช่างเหอะรีบออกจากที่นี่กันเถอะ
จะไปไหน
พวกเราอะรู้หมดแล้วว่าป้าโกงการประกว
แล้วเราก็เรียกหมอผีมาจับป้าแล้วด้วย
เดี๋ยวก่อน พวกเธอฟังฉันก่อน พวกเธอยังไม่เข้าใจ
ไม่ฟัง
วันนั้น ฉันกำลังจะไปบอกความจริงให้โลกได้รู้ ว่าฉันกำลังจะสละตำแหน่ง แต่แล้ว โอ๊ย โรคหัวใจฉันก็กำเริบ และฉัน ฉัน ฉันก็ ตาย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คนสำนึกผิดแล้ว
ก่อนจะทำแล้วไม่คิด พอมาคิดได้มันก็สายกันไปแล้ว
เฮ้ย หมอผี เจี๊ยบเอาไงดี
จะทำอะไรก็รีบทำหมอผีจะเข้ามาได้แล้ว
อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว
ยังไง
พิธีคืนตำแหน่ง
ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย
เอาน่าถือว่าทำบุญให้วิญญาณไปสู่สุคติ
ก็ต่อไปจะเป็นพิธีคืนตำแหน่งให้แก่นางสาวสวยสยามคนปัจจุบัน เชิญเลยค่ะ
ฉันขอสละตำแหน่งนางสาวสวยสยามให้กับ
เอ๊ะบอกว่าไม่อยากได้ไงเกรงใช่นะ
หยุดพูดเลยน้อย
ให้กับ ทุกคน
เพราะพวกเธอทุกคนมีจิตใจดีและกล้าหาญ ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย
หนีไปไหนวะ
แย่แล้ว
คุณไปสู่สุคติแล้ว
อืม งั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
อืม